ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็มีหม้อมาให้ซ่อมอีกสองใบนะครับ คือเป็นยี่ห้อของ Lucky Flame นะครับ Lucky Flame นะครับอาการก็คือว่า เอ่อ ตัวจุด spark เนี่ยนะครับ สายขาดนะฮะสายขาดหนึ่งตัว แล้วก็ให้ทำความสะอาดนะครับคือทำสีใหม่นะครับทำความสะอาด ใหม่ นะครับอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันครับ อาการมันคือว่า ตัวจุดสายขาดไปอีกเหมือนกันนะครับก็ทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ ครับเดี๋ยวเสร็จยังไงแล้วก็จะมาบอกอีกทีนะครับตอนนี้ก็ซ่อมระบบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็จุดก็ติดไฟล่อใช้ได้นะครับ ไฟล่อคือตัวนี้นะครับใช้ได้นะครับแล้วก็กด ก็ไฟก็ไม่มีรั่วนะครับ ลองเป่าดูก็ไม่มีรั่ว ลองเป่าดูไม่มีรั่วนะครับแล้วก็ระบบ ตัดก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำสีให้แล้วมาดูอีกทีนึงนะครับ สำหรับเตาวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วครับ อ่าก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าถ้าดูคลิปนี้นะครับเตาแก๊สเตาหม้อหุงข้าวมีปัญหานะครับก็โทรเข้ามานะครับแล้วมาซ่อมที่หน้าร้านได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็มาต่อสายนะครับสายจุดอัตโนมัติเนี่ยฮะ นะฮะจะได้ spark ได้นะครับ ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองไฟนะครับแล้วก็ ว่ามีรั่วตรงไหนอีกนะครับ เดี๋ยวลองไฟดูนะครับนะไฟติดแต่ว่ามันดำนะครับมันดำ นะฮะมันดำ เปลวนั่นเลยก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับจุดติด นะครับแล้วก็ไฟก็เป็นเปลวพอใช้ได้แล้วนะครับนะอาจจะว่ามีนิดๆนะครับแต่ว่านี่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับก็ตัดไฟได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าชุดอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวที่สองนะครับ นะ ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับไฟก็ใช้ได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับเตาแก๊สมีปัญหานะครับไม่ว่า ไฟไม่แรงนะครับแล้วก็ ตรงนี้ลุกไฟลุกตรงนี้นะฮะซ่อมได้ทุกอาการนะครับยังไงก็เอามาให้ที่ร้านดูนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ